เจ้าไม่ตาย เสี่ยวกุยก็จะไม่ตาย ช่วยข้าตัดปีกกิเลน อย่าให้หอระเบิด
อุ้ยตายดูนั่น
ดูนั่นสิ
มีคนอยู่บนนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มีคนอยู่บนนั้นน่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นหรือเปล่านั่นน่ะ
อยู่ตรงไหนอะข้าไม่เห็นอะไรเลย
เงาดำอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นหรือเปล่า
โอ้ข้าเห็นแล้ว
ตรงไหนเล่า
เจ้าเห็นไหม
บนหอโคมไฟมีอะไรแปลกๆฝ่าบาทมีอันตรายทหาร
ครับ
แจ้งกรมทหารช่วยฝ่าบาทด่วน
ครับ
รวมพล
ครับ ทุกคนเข้าประจำที่ เจ้าชื่ออะไร
ชื่อหม่อมชั้นยาวเพคะ หากฝ่าบาทอยากรู้ คงต้องใช้เวลา
มาเถอะ
ช่วยข้าทำไม?